ค่ะ พี่ๆทุกคนนะจะเป็นพี่อยู่หมดเนาะมีผู้ใดอายุหน่อยกว่าสี่สิบบ่
บอกครับนี่สี่สิบเอ็ดครับ
สี่สิบเอ็ด
ครับ
อันนั้นเท่าไหร่ เท่าไหร่นะสามสิบเก้าเออเป็นน้องเป็นน้องอยู่อยู่ตัวน่ะ อันนี้เด้เสื้อแดงจักปี
จะเป็นอยากเถ่าเนาะ
จะเป็นอยากเฒ่า
เดี๋ยวยังที่
สี่สี่สิบห้าขวบ
สี่ห้าขวบครับผม
มาจากบ้านอะไรคะแนะนำตัวเองสิ
มามาจากอำเภอโนนสะอาดครับผม
อำเภออำเภอโนนสะอาด
ครับผม
อุดรธานีเนาะโอ้หนุ่มอุดรรูปหล่อเนาะแมันบ่
ครับผม เออขอบคุณครับ
<laughs> โอ้ยเมียผู้ใดมาเบิ่งกับเบิ่งเด้อเอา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 คนแรกก่อนเนาะเอาคนแรกก่อนแนะนำตัวเองดู
เอาคนแรกเอาคนแรกอะไรอะไรมาแต่ละคน
มาจากบ้านอะไรมาจากบ้านอะไร
อยู่โนนสะอาดด้วยกันครับ
เอาอยู่โนนสะอาดคือกันฮู้จักกันบ่ปะนี่
ครับ
รู้จัก
เขตเดียวกันครับบ้าน
เอาเราฮู้
ลูกเขย
เดียวกัน
เป็นมา
ลูกเขยลูกเขยโนสาน
ลูกเคยเคยเคยโนนสะอาด
อยู่โนนสะอาด
ลูกเขย
อยู่อ๋ออยู่เราฮู้จักกันแม่นบ่เนี่ย
ไทยบ้านไทยบ้าน
ครับ
ครับบ้าน
อ๋ออ๋อ
เพิ่นเพิ่นเกิดอยู่จังหวัดอื่นแต่ว่าบ่ได้บ่ได้เมียอยู่เขตนั้นบ่เขตบ้านผมมันสินะ
เอาไอ้
เป็นสัตว์หรือมาอยู่อุดร
ผู้สาวผู้ผู้สาวอุดรเป็นจังไดเอามันคือบ่ชัด
งามแล้ว
ผู้สาวอุดรผู้สาวอุดร
งามแล้วจะเด้งเลย
งามบ่สาวอุดรงามบ่
งามแล้ว
งามงามใจดีเนาะสาวอุดรเนาะ
เออ
แม่นบ่
แต่ให้น้องสาวอุดรหลายเลย
พี่พี่พี่ไพโรจน์อยู่บ้านใด
อยู่ศรีธาตุครับ
อยู่ศรีธาตุอุดรอีกแล้วอุดรสามคนแล้วอยู่อยู่ใกล้กันบ่บ้านใดอีหยังก็
ครับ
ตอนตัวผม
อยู่
ใกล้กันครับใกล้กันครับ
ประมาณสิบกิโล
อ๋อใกล้ๆกันแล้ว
สิบกิโล
นี่ครับ
เอา
นี่ครับ
แล้วเราฮู้จักกันบ่เอาฮู้จักกันบ่
อยู่นี่ละ
เพิ่งรู้จักมานี่ละ
เพิ่นเพิ่นรู้จักช่วงมา
เพิ่ง
อยู่ไหนอยู่นี่
สมัครงาน
อ๋อเพิ่งรู้จักกันอ๋อเราฟังนี่เด้ฟังนี่เด้
ครับ ฟังฟังนี้ด้วย
ฟังนี่จังหวัดใดเนี่ย
เอาเอายังไงนะครับผม
อันนี้ขอนแก่นครับ
ขอนแก่น
แจน
ขอนแก่นเป็นหยังคือคือบ่ว่าขอนแก่นเป็นหยังคือว่าขอนแก่น <laughs> ฮะ
แจนขอน แจนขอนขอนแก่น
ขอนแก่นนี่ครับเหรอครับ
เป็นขอนแก่นคือเก่าไหมฮะแม่นบ่โอ้แล้วแล้วข้างหลังเด้เสื้อฟ้าจังหวัดใด
มาจากขอนแก่น ของอุดรที่กันครับ
อุดรกันบ้านเดียวกัน
เอาอุดรอีกแล้ว
อุดรบ้านเดียวกันครับ
บ้านเดียวกันบ้านเดียวกันบ้านเดียวกัน
เอาบ้านเดียวกันเบิด
บ้านเดียวกันเลย
เอาฮู้จักกันบ่
รู้จัก
โอ้ครับ
บ้านเดียวกันเนี่ย
กันครับบ้านเดียวกันครับ
มามานำกันเบิดชวนกันมา
ครับ รถกันมา
บ่ย่านถือบริษัทต้มบ่เอา
ครับ
บ่ครับ
ยอมต้มยอมต้มบ่
บ่ย่าน
ต้มต้มกันของตัวเราหลายคน
<laughs> ต้มกับต้มน้ำกัน
ต้มต้มกัน
ต้มน้ำกันครับ
ตัวต้มเปื่อยหลายตัวปะนี่
อ๋อมีมีคนไปมาแล้วอะสำหรับคนแบบว่าเขามารับฟังคลิปนี้แล้วเขาย่านแบบเขาย่านแบบสิต้มบ่อิ๋วนี่คุณอิ๋วสิต้มสิตัวบ่จังเสียพี่มีความคิดเห็นจังไดบอกให้
บอกคนเนี้ยบอกคนเนี้ย มาเด้อพี่น้องบอกคนเนี้ย
มาเด้อพี่น้องเออเขาเจ้าดีดีบริษัทนี่ต้อนรับดีก็อย่างนี้ครับเบิ่งตัวผมบ่เคยไปนี่ผมอยากจะไปนี่
เขาฟังดู เออเนี่ย
เป็นไงเตี้ย
เอ้ย
ผู้สาวออฟฟิศกับมีแต่ผู้งามๆอี
ก็อยากเมื่อเลยบ่
<laughs> เออเออบ่อยากเมื่อเลยแม่นบ่บ่อันนี้เขาเว้าความจริงเนาะว่า
ผมบอกความจริงเลยครับ
เออว่าบ่ตัวบ่ต้มกันมันเป็นจังไดเว้า
ถ้ามันเป็นไปได้ผมก็สิต่อสัญญาต่อแล้วต่ออีกนั่นล่ะ
พุ่นแล้ว เออ
จังสิมารับเงินเดือนอยู่บ้านเฮาอีกตัวหนึ่งบ่สิบสองปี
แม่นบ่ เออ สิบสองปีแล้วแล้วแล้วผู้ใส่แมสสีเขียวอยู่จังหวัดใดก่อ
อยู่พิษณุโลกครับ
อ๋ออยู่พิษณุโลกแล้วแล้วในในกลุ่มเพื่อนนะมีแต่อีสานนี่ฟังรู้เรื่องไหม
รู้
อ๋อรู้หมดมีมีแฟนเป็นคนอีสานไหม ไม่มี
โสดครับตอนนี้โสด
<laughs> โอ้ อ๋อโสดโสดโอ
ไปหาต้นห้น้าตัวพอดีแหละ
อันนั้นกับอุดรอันนี้ขอนแก่นอยู่ผู้เดียวมีอุดรหนึ่งสองสามสี่เอาแล้วพี่ลำดวนไปใส่ละ
อยู่ด่วน ฝาลำดวนเป็นอย่าง
ปลาลำดวนไปไหนแล้ว
อยู่ข้างล่างครับอยู่หน้า
อ๋อพี่ปลาลำดวนแกก็อยู่ไอ้อะไรนะพิษณุโลกไหม
อยู่อุตรดิตถ์ครับ
อุตรดิตถ์อ๋ออยู่
โอ
วิชัย
้
อ๋ออยู่อุตรดิตถ์
ทางเหนือทางเหนือ
เหนือตอนบน
เออ
เหนือเหนือตอนบน
บัดที่นี่สิถามความรู้สึกแต่ละคนเด้อว่า
เหนือตอนล่างบ่
ก่อนที่จะมาสมัครเนี่ยตอนแรกเลยเริ่มเริ่มแรกเลยเนาะ
เรียกเลย
อ่ะเอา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 พี่ก่อนคนแรกพี่ชื่อหยังก่อน
สุรเดชครับ
สุรเดชพี่สุรเดชเนี่ยเริ่มแรกของการสมัครเนี่ยผู้ใดแนะนำมาเริ่มแรกเลยมาสมัครเนี่ย
เริ่มแรกมากตาสมครับ
เออ
ตาสมแสงจันทร์
ตาสม
คนในบ้าน
ครับ
ตาสมแสงจันทร์ครับ
ตาแสงจันทร์
หัวหน้าคือ
หัว
คือคือคือไฟผัดโอผัด
หูจักครับประภาตา
ประภาสเนี่ย
อ่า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 
ประภาสอยู่อยู่อุดรครับ
เอออุดรครับผม
เออ อ่ารู้จักกันอยู่แล้ว
ครับผม
อ๋อก็เลยคือคือเพิ่นก็มีความน่าเชื่อถือ
ครับ
ครับผม
อ๋อแล้วแล้ว
เพิ่นไปมาแล้วเพิ่นก็ไปนำ
อ๋อหมายถึงมีมีคนเคยไปมาแล้ว
ครับไปมา
เพิ่นนั่นแห
เพิ่น
แล้ว
ละมาไปมา
เพิ่นก็มาเรียนนำกันนี่แหละครับผู้หัวหน้าก็เลย
กับ วิ่งมาน้ำกันแต่ว่า
อ๋อ
ต่อเพิ่นต้องติด
เพิ่นสิได้ไปที่หลังครับ
ไว้ที่หลังประมาณนี้แหละ
อ๋อก็คือแบบว่าเขาเห็นเขาเห็นคนไปมาแล้วเขาก็เลยมาสมัครกับเพิ่น
ครับผม ครับผม
อ๋อแล้วก็เขามาสู่กระบวนการการเฮ็ดเอกสารเนาะ
ครับผมครับผม
เราเราของพี่ไพโรจน์เด้มาสมัครจังได
ก็สมัครในเพจ
ติดตามในเพจ
ที่นั้น
ในเพจ
บ่บ่ย่านบ่ในเพจมันมันหลอกลวง
กับกับเมืองกับเมืองไอ้เพิ่นนี่ไงล่ะ
รีวิว
เขารีวิว
เออ
แม่นแม่นรีวิว
รีวิวตัวก็มีเด้
โอเคโอเค
แล้วพี่พี่เอา
กับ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 ศึกษาก่อนล่ะครับ
โอ้ศึกษาอยู่แม่นบ่มั่นใจอยู่แม่นบ่
ครับศึกษาอยู่แม่นครับก็ศึกษาอยู่
เราเราเวลาคิดจังไดเวลาเขาบอกให้โอนเงินนี่กล้าโอนกันบ่ ตอนตอนบริษัทโทรบอกโอนเงินเนี่ยมีความมีความแบบ
บ่กังวลบ่มี
กับ
เออกังวลบ่หยัง
ความกังวลบ่กังวลบ่
กับมาเห็นบริษัทอยู่นะ
เออก็เห็นอยู่แม่น
ก็เห็นบริษัทอยู่นะมากับ
เออ
มึงน่าเชื่อถืออยู่นะ
อืม อืมมีน่าเชื่อถืออยู่อันนี้ก็โอนเลยแล้วเราคนอื่นล่ะ เอาหันไปหันมา
คือกันนั่นแหละครับ
ก็คือกันก็ก็คือแบบว่าทุกคนก็ผ่านการศึกษามาแล้วเนาะ
ครับผมครับผม
จนมาถึงกระบวนการที่ว่าจะได้บินแล้ววันวันที่ยี่สิบหกแม่นบ่เวลาบินรู้ไป
ครับผม ยัง
บ่
ยังบ่ทันรู้เดี๋ยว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 เพิ่นแจ้งอีกที่นึงเนาะแต่ว่ามื้ออื่นน่ะอบรมอืม
ครับยังยังผมรู้ครับผม มืออื่นอบรมใส่ครับผม
นี่ละอยู่นี่แหละ
น่ะ
อบรมซุ่ม
อบรมแล้วไปนอนอยู่ด้วยกันไหมนี่ไปโรงแรม
ไม่แยกแยกเข้าห้องกักตัว
เออ
ห้องละคน
เดี๋ยวจะพาเดี๋ยวจะพาไปตรวจโควิดอีก
ติดโควิดแล้วก็ไปนอนโรงแรมห้องละคนใช่ไหม
อ่าใช่
อยู่เหมือนไต้หวันเลย
อ่า ก็สองสองคืนสามวันแล้ววันที่ยี่สิบหกเดี๋ยวยูสิไปรับเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกเวลาว่าไปรับจากโมงเราก็ไปบินอยู่สนามบินสุวรรณภูมิสิได้ใส่ชุดเอ่อยานอวกาศ
สุดขาวสุดขาว
เขาเรียกเขาเรียกชุด พี พี อี
สุดขาว
กะสิหายใจบ่ออกจักหน่อยเด้อ
สุดยานอวกาศ
ฮ้อนฮ้อน
มันสิฮ้อนๆได้จักหน่อยแต่ว่าเวลาเวลาเขาขึ้นเครื่องขึ้นไปข้างบนเครื่องเครื่องบินน่ะมันก็สิอากาศพอดีแ
ปานมนุษย์ต่างดาว
อากาศเย็น
ต่เขาก็ต้องใส่
อืม
สิ่งที่จะบอกก็คือโทรศัพท์อะพยายามคือทุกคนเวลาเอ่อเวลาไปฮอดสนามบินทุกคนจะวิดีโอคอลกลับบ้านแม่นบ่พอวิดีโอคอลกลับบ้านปุ๊บเนี่ยแบตเบิดนึกภาพเด้อพอแบตเบิดปุ๊บลงเครื่องเข้าสู่ประเทศไต้หวันโทรศัพท์ใส่บ่ได้
ครับผม
พอแบตเบิดแล้วก็คือเฮ็ดหยังบ่ได้เลยเด้
ครับผม
ที่นี่วิธีเฮ็ดจังไดผู้ใดมี
ก็เลย
power bank
เอาแบงค์
อ่าถ้าบ่มีบนเครื่องบินมันจะมีที่ชาร์จอ่า
มี มีศาสตร์เลยเลย
ชาร์จไว้บ่ซั่นก็วางสายจากจากจากผู้ทางบ้านก่อนแล้วก็ฟ้าวชาร์จให้มันเต็มพอขึ้นเครื่องก็ปิด
อ่าคือคือพยายามให้ให้แบตอยู่คงที่ตลอดโอเค
ให้เออให้ให้ให้มีแบตแล้วให้เบิ่งกันเวลาไปฮอดไต้หวันให้เบิ่งกันหันว่าผู้ใดติดปัญหาหยังลางคนโทรศัพท์ใช้บ่ได้ก็ต้องฟ้าวแจ้งกลับมาเมืองไทย
ครับ
ที่ว่าเฮาเอาทุกคนเข้ากลุ่มน่ะเพราะว่าเกิดจนกว่าทุกคนน่ะสิเข้าห้องกักตัวผู้ใดทางนี้จังสินอนหลับ
กลับมา
<laughs> บัดที่นี่มันก็บ่มันสิมีอีกเข้าห้องกักตัวแล้วผู้ใดถ่ายรูปบ่เป็นถ่ายรูปเอาโทรศัพท์ถ่ายรูป
สรุปส่งส่งบริษัท
เฮ็ด อ่าส่งเพราะว่าเขาสิให้ถ่ายรูปเอ่อประหลอดวัดไข้
ครับผม
ประหลอดวัดไข้ทุกมื้อทุกมื้อตามเวลา จะต้องห้ามเงียบเด้ห้ามเงียบหายบ่ซั่นตำรวจมาเด้เออเขาสิเขาสิคิดว่าเฮาเป็นอิหยัง
ต้องต้องต้องสื่อสารกันอยู่ตลอดเออ
ต้องสื่อสารอยู่ตลอด
ครับผม
แล้วก็เวลาเอ่ออย่าออกจากห้องกักตัวเข้าใจคำว่ากักตัวบ่
ครับผมครับผม
บ่แม่นมาเปิดประตูโอ้ยเห็นอิหยังอยู่ข้างนอกแล่นออกไปก่อนนะจังซี่บ่บ่ได้เด้ เออพากันเข้าใจอยู่แม่นบ่
ครับห้องละคนบ่
เออห้องละคน
ละคน
มาที่นี่มันก็สิเกิดความเบื่อแดน่ะล่ะฮู้จักอยู่ก็ถ่ายวิดีโอเล่นอิหยัง
นอนตีนกาเต้นอยู่ในห้องเลย
เออเต้นมันก็สิมีเพลงมีหยังเบิ่งอยู่
มันก็ได้ดอก
โรงโรงไฟฟ้า
ไม่จะมาเป็นบ้าที่จะกันได้สั่น
ไปไป ไต้หวันนี่
เอาความงามเลย
แต่ก่อนไม่มีซิมเนี่ยทำไมมันใช้ได้อินเทอร์เน็ต
มีโทรศัพท์เครื่องเดียวก็อยู่ได้
เออแต่ก่อนนะไม่มีซิมสมัยก่อนเนาะสมัยนี้ไม่สมัยนี้นะสมัยนี้นะมันต้องกักตัวเขาก็เลยสิต้องเอาซิมให้เฮาแต่อยู่ไทยเลยแล้วก็เดี๋ยวอยู่สิเปลี่ยนซิมให้ตอนอยู่สนามบินเฮาก็ใส่
เออไม่มีแต่ใช้ได้
ไวไฟ คุยกับทางบ้านได้
ให้เขาเอามาจ่ายให้เร็วไหมเพราะว่าไอ้ที่แหย่มันหายากตั้งแต่หาร้านเนี่ย
ไม่อยู่มีมาแล้ว
เตรียมพร้อมโอเค
อิวเดี๋ยวอิวเตรียมให้ไม่
โอ
โอ้
ต้องห่วง
เคครับโอเคครับโอเค
มีเนาะผมไม่มีแล้ว
เออ มีมีไม่อิวมี
เปลี่ยนซิมตรงนี้เลยเลยใช่ไหมใส่ซิมตรงนี้เลย
ใช่เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วพอไปถึงไอ้สนามบินน่ะพอไปถึงสนามบินทุกคนใส่ ไวไฟ เอา
ไม่ต้องเปลี่ยนใส่สองซิมไปเลย
เออใส่สองซิมก็ได้เออ
สองซิมไปเลย
ใช้สองซิมแล้วมันเปิดเน็ตได้ด้วยแล้วก็เล่นได้ด้วย
ใส่สองซิม อ่าใช่ใช่ก็คือ
เปลี่ยนทำไมซิมเราก็ใช้สองซิมอยู่แล้วโทรศัพท์
อืม อืม
ใส่ไปเก็บ
ใส่สองซิมไปเลย
แมนอืม
นะของใครไม่มีสองซิมก็งานเข้าแล้วเนี่ย
ใช่ ใช่ เปลี่ยนใส่แล้วก็ใส่
เออ แมน
มีแต่ที่หมู
ใครดอกผู้ใดมีสองซิม
เออมีจักซิม มีจักซิม
เดี๋ยว เพิ่นมั่ง
ของผมมีสองซิมแล้ว
แม่นบ่
โอ้โหฮอดทาบินข่อยก็ทิมแล้ว
สองซิม
เออ
เอาไส้ของไต้หวันเลยข่อย
ตอนนั้นมัน มันนี่ติดอยู่แรกๆ
เอาเก็บไว้แต่ที่ระลึกเนี้ยเขาอยู่ของบริษัทของตัวก็เก็บไว้ใส่เนี้ย
อืม เอาอีหยังไปกันได้ล่ะนี่เอาเอาเอาอีหยังไปเด้
ไม่ได้ใส่อยูแต่ว่าเก็บไว้
เอา
อาหาร
เนี้ย
ยังไม่ได้ฟังหู
ครับ
มาบ่เป็นหยังอาหารอาหารการกินเอาอีหยังไปแด้เอาอีหยังไปแด้
โอ้ยังบ่ไหว
มีน้ำพริกแหละ
เอา
เอา
บ่ได้เตรียมมาแต่บ้านเนาะ
ครับ
บ่ได้เตรียมมาแต่บ้าน
ไม่ได้เตรียมยังไงเลย
อย่าเอาหมูไปเด้อมาม่าหมูบ่ได้เด้
ไม่ได้เตรียมไม่ได้เอายังไปเลยมิแต่เสียผ้าคนตัว
เข้าใจหมดแล้วครับว่าห้ามให้มีหมู่เข้าบ่ให้เอา
เออเป็นรูปหมูก็บ่ได้เด้กระเป๋ารูปหมูก็ไม่ได้เด้
เอาเป็นหนังครับ
บ่ได้มันเป็นแบบว่าพาหะนำเชื้อโรคเข้าสู่ประเทศไต้หวัน
รูปหมู
โอเค
บ่ได้มาม่าหมูสับนี่
เนื้อหมูเนื้อหมู
กระเป๋าผมยังสี่จะใครได้
เออกระเป๋า
ประมาณนี้
เสียรูปหมู
กระเป๋า เสื้อรูปหมูบ่ได้บ่ได้อย่าไปใส่เดี๋ยวสิได้ใส่ชุด พี พีอี
มันตื่นเต้นของเก่าเลยผมขนาดจะนี้ยังตื่นเต้นอยู่ช่วงไปขึ้นเครื่องบินสนามบินยังตื่นเต้นผมอีก
ฮะ อุ้ย หมดแล้วเว้าคือคือ เออเว้าคือ
มันบ่เคยขี่เด้มันเห็นมันบ่เคยขี่เด้
ฮะ
อย่าห้องได้อย่ามันสะดุด
มันบ่เคยขี่
ฮะ
ว่าอย่ามันสะดุดอย่าห้องได้จะ
เออ
เจ้านั่งใกล้ผู้ใดเจ้ากวาดผ่านไปเลย
อายคนเขาอยู่ว่าไทยบ้านเดียวกันเนี่ย
เออแม่นบ่
กวาดไปเรื่อย
เขาอยู่ว่าไทยบ้านเดียวกันนะโว้ยบ่อี
ผมก็สิ
เออ
แมวว่ะเนี่ย
ผมก็สิเดี๋ยวเบิ่งหมู่น่ะหมู่เฮ็ดจังได๋เนาะจังไหนเนาะก็สิสังเกตหมู่เนาะเนาะเนาะ
เออ แม่นบ่
เนาะบ่เคยขี่ก็หมู่หมู่เคยขี่ก็สิสังเกตหมู่บ่เคยขี่แล้วเนาะ
อืม
ห้องกล้ากันอยู่ว่าคนละบ้านเด้อ
อืม เออ แม่นบ่
เดี๋ยวบ้านเดียวกันได้ที่เคยหลายคนที่
ไอ้แล้วก็พยายามพากันอ่านอ่านไลน์กลุ่มเพราะว่ามันสิมีการแจ้งอัปเดตตลอดเวลา อัปเดตตลอดเวลาว่าไปไปเฮ็ดอิหยังขั้นตอนใดขั้นตอนใด
ผมว่า
ๆซิมเสียงไม่ใช่หรอกซิมไทยเฮา ตัดไปเลยเลย
คำคมของผู้จัดการที่ที่บอกมาจากใจบึงหัวใจไปเนาะ
อันไหน
มามานี่ ยังรออยู่นี่
โอ้
จะได้ลืมอยู่
ย
อายุเท่านี้ยังรออยู่แต่ว่าในบึงใน
จะได้ลืมอยู่
ในบึงหัวใจแท้ๆเลยมันออกมาเนี่ยบ่
มาก็ลืมแล้ว
เพื่อนเพื่อนเออ
บ่เพิ่นเพิ่นเพิ่นไม่ได้ตัวเลยมันบอกเรื่องจริง
เอาเอาบัดที่นี่สิสัมภาษณ์ที่ละคนเด้อบัดนี้เด้ออันนี้สัมภาษณ์รวมแล้ว
ก็ตลกซื่อ